ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขทุกคน สวัสดี ตอนเช้าวันหวยออกนะครับหรือบางท่านก็อาจจะเห็นตอนบ่ายเนาะ เอ่อเดี๋ยวมื้อนี้นะครับมาสรุปเลขบนให้ก็ยังเป็นเลขตัวเดิมนะครับ เป็นเลขตัวเดิมนะ เพราะว่าผมยังมั่นใจว่า สูตรนี้มันสิเดินต่อนะสูตร อ่า งวดที่แรกมันเข้าศูนย์หาเนาะวันนี้ หลักร้อยนะครับหลักร้อยครั้งที่สองมันได้เจ็ดกับแปดนะได้เจ็ดกับแปด อ่า แสนบวกสิบบนนะครับมันได้สามกับสี่อ่าจับไว้มันก็เป็นเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่เนาะที่นี่เขาสิมาตัดเลขกันนะครับ ก็ยังมั่นใจสูตรนี้อยู่ ถ้าเกิดอ่าเอาว่าสูตรนี้มันก็เดินยาวมาหลายงวดพอสมควรสูตรนี้ก็ อ่าหลายงวดพอสมควรนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดงวดนี้เป็นงวดที่แปดนะแต่ว่าถ้าบ่จับประกบมันก็เดินยาวกว่านี้อยู่นะครับ อ่าแล้วก็สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็เป็น <coughs> หาตัวชนนะครับ สูตรนี้เป็นหาตัวชนนะ อ่า สิบบน อ่าไอ้สิบล่างนะครับใส่สิบล่างกับหน่วยล่างเท่านั้นนะครับสิบล่าง ก็คือเลขห้า ให้ลด แล้วก็เพิ่มไปสองจังหวะหน่วยล่างตั้งเพิ่มลดนะครับมันที่ ถ้ามันชนนะครับ ถ้าบ่ชนเขาจับคู่ได้ อ่า อย่างงวดสองงวดนี่นะครับ ไอ้เบื้องสันๆเนาะ มันได้หกถ้ามันชนหกออกศูนย์หกนะครับชนศูนย์ มันออกนี่ถ้าไม่ชนนะครับหกเก้า เอ่อศูนย์หกนี่ศูนย์หกมันออกศูนย์หก อ่างวดนี้มันชนที่เลขเก้านะผมไม่ได้เอาปากกาไอ้ขีดไว้เป็นงวดใดเป็นงวดใดนะ ชนที่เลขเก้าออกแปดเก้า อ่างวดเมื่อกี้ชนที่เลขห้านะครับมันออกแปดศูนย์ห้างวดนี้มันชนที่เลขเก้านะ วันนี้ชนกันที่เลขเก้าแล้วเมื่อกี้นี้มันได้ ตัวนี้ ได้เจ็ดกับแปดสามกับสี่นะครับ ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดมันก็ต้องเหลืออีก หรือว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดสองสูตรเขาก็สิบ่ได้ไอ้จริงตัวเด่นสูตรเด่นมันเด่นหลายตัวอยู่นะครับ เจ็ดแปดเก้าอันนี้เด่นเจ็ดกับแปดสามกับสี่ที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี้นะครับชนเก้ากับ อันนี้มันมันเป็นสูตรหลักๆนะครับ พวกนี้เป็นตัวประกอบนะศูนย์หนึ่งสองกระเด็นพอสมควรแล้วก็มีเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ทีนี้เขาจะมาจับเลขแบบใด อ่าก็ยังเป็นเอาตัวหลักคือเก่านะครับ ตัวนี้ให้กลับน้ำเด้อสามเจ็ดเจ็ดสามนี่ มาบ่มาก็บ่รู้คือกันนะครับบ่มีไผรู้มันก็สิจับเป็นสามเจ็ด สามเก้า เจ็ดเก้า แต่ว่าเลขเจ็ดนี่ บ่ค่อยมาหลักสิบปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย นะ สามเก้าเจ็ดเก้า เก้านี่ดับหลักสิบนะครับอาจจะไปหลักหน่วยหรือหลักร้อยถ้าถ้ามันหลุดนะ สามได้สามเก้าเจ็ดเก้า ถ้าเกิด อ่า ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองนี่มันกระเด็นพอสมควรนะถ้าศูนย์มา ก็น่าจะเป็น ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งสามออกยากนะครับ หนึ่งสี่สี่ หนึ่งห้า ห้า ห้าบ่เด่นปานใด เอาสี่ละ เอา สามเจ็ดสามแปดสามอ่าสามเจ็ดสามเก้านะแปดผมตัดออกนะครับ เป็นสามเจ็ดสามเก้าอ่าศูนย์สามศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้า นะเป็นเลขบน เอ่อ สองสี่เนาะ ขอแถมอีกอย่างน้อยนะ เจ็ดสี่นี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้ามีแล้วนะครับ เอาเป็นเจ็ดสี่เจ็ดสามเขาสามเจ็ดเจ็ดสามเขามีแล้ว สองเจ็ด แล้วก็สองเก้าอ่ะเป็นเก้าชุดนะครับเลขบน เลขบนให้เรียนเก้าชุด มากก็มา ลองเบิ่งว่ามันสิมาบ่ ทีนี้ว่าเป็นอ่าเลขล่างนะครับ เลขล่างก็สรุปไปหาแล้วล่ะ <coughs> ทีนี้ผมจะมาเขียนใส่ใบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้หาก่อนมันอยู่ไสล่ะ ใบของเลขล่างก็ได้ บ่แม่น เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงนะครับ เลขบน หาหาหาก่อนแป๊บนึงนะครับใจเย็นใจเย็น เอาแล้วบาดนี้ หาเลขล่างบ่เห็น บ่เป็นหยังผมจำได้อยู่ดอก อ่าเลขล่างนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด นะครับเลขล่างศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดยังเด่นอยู่ เลขศูนย์กับหนึ่ง สองอ่ะ ตัวเด่นมันนะครับ เด่นล่างยังให้เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่าถ้าหนึ่งมานะครับสี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งอ่ะ อย่าเอาไปหลายตัวหลายนะครับศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ อ๋อ อันนี้นะครับ เลขล่างเลขล่างหาเห็นแล้วศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้า สี่หนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่งแล้วก็ แปดสาม อืม อ่า แปดหนึ่งอีกเนาะ จริงๆแล้วนะครับผมคิดว่า เลขหลักสิบน่าจะเป็นยังเป็นเลขคู่นะถ้าเกิดว่ามันเป็นเลขคู่กะ ให้ไปตัวนี้นะครับ หกนี่จริงแล้วมันติดดับนะถ้าเกิดว่ามันเอาอยู่กะ มันสิบ่ออกหกหนึ่ง แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขคู่ นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นเลขคู่นะครับหางเดียวผมให้เป็น สี่หนึ่งเด้อ หางเดียวนะครับเลขล่าง ถ้ามันเป็นเลขคู่นะ ให้เป็น สี่หนึ่ง ตัวเดียวนะครับ มาบ่มาบ่รู้คือกัน แต่ว่าไอ้ผมไปเบิ่งแล้วหกกับแปดนี่มันยังมีตำหนิอยู่นะมันติดดับนิดๆนะครับ หรือผมมักศูนย์กับศูนย์สาม ศูนย์ห้านะ วงไปมันก็สิหลายไปเรื่อยนะครับศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เม็ดเดียวผมให้เป็นสี่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ อืม มากกับมาบ่มากกับบ้านไผบ้านมัน เลขบนก็เอาตามนี้ละนะครับบ่ฮู้ว่าสิมาบ่มาคือกันนะเลขบนก็ได้ <coughs> หรือว่ามันติดดับติดเด่นตัวใดบ่ เพราะว่าเอาสูตรหลักเข้านะครับสูตรหลัก แล้วไอ้เจ้า ศูนย์หนึ่งสอง นี่ สำคัญนะครับ ถ้า แต่ตัดจากดับแล้วนะครับ มันหลักสิบผมสิเหลืออยู่ หลักสิบนะ เหลืออยู่สามตัวนะครับ เด่นสิบบน เหลืออยู่ศูนย์สามเจ็ดนะครับถ้าดับผมเอาอยู่แต่ว่าศูนย์สามเจ็ด มันสิมากับเก้าให้ผมบ่หรือว่าจังใดให้สิมากับตัวอื่นนะครับเด่นสิบบนคือศูนย์สามเจ็ดนะตัดจากดับมันเหลืออยู่สามตัวแล้วไอ้ศูนย์หนึ่งสองนี่ก็ เพราะนั้นศูนย์ก็น่าจะเป็นศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับ ศูนย์สี่ตัดออกเด้ศูนย์สี่ศูนย์แปดผมตัดออกแล้วศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า นะครับเจ็ดห้า สองเจ็ดสองเก้าประมาณนี้นะครับเป็น อ่าหวยรัฐบาลนะครับนี่ถ้าเม็ดเดียวเลขล่างก็เรียนไปตัวเดียวสี่หนึ่ง พอได้รุ่นนะครับถ้าซื้อเบิร์ดนี่มันก็หลายตัวพอสมควรนะ แต่ว่าผมจำเป็นต้องเอามาให้ให้พี่น้องเบิ่งเบิร์ดนะครับ ถ้ามันออกแล้วย่านมันเสียดายนะ และส่วนตัวผมกับบ่ได้เรียนเบิร์ดดอกว่า นะครับ ล่างกะกะว่าเม็ดเดียวนี่แหละมากก็มากบ่มากกะ วัดใจนะครับหรือว่ามันติดดับติดเด่นเอียงก็ว่ากันไปนะ เลขบนนี่เดี๋ยวผมกสิคัดอีกที่นึงเบิ่งอ่าธกสเบิ่งออมสินออกก่อนเบิ่งออมสินออกก่อนนะครับ มันบ่น่าออกไกลจากออมสินนะงวดนี้ <coughs> อ่ะ ทีนี้มาแถมท้าย คลิปเดียวเอาแบบ คุ้มไปเลย มาแถมแถมท้ายด้วยลาวพัฒนานะถ้าเกิดว่าผู้ใด อ่า นั่นก็ได้ เนี่ย ลาวพัฒนาเด่นนะครับหก เจ็ดแปดให้ติดหกเจ็ดแปดไว้ เพราะนั้น เมื่อกี้ก็คาดว่า มันสิเบิ้ลแต่ว่าผมเบิ้ลบ่บ่ถึงเลขหกหกนะครับ คาดการณ์นะนะ มันเบิ้ลอยู่ นะ อ่าจับเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ หกเจ็ด หกแปดเจ็ดแปด แปดเก้า อืม แล้วก็ หกศูนย์เจ็ดศูนย์อืม เอาไปหกตัวนะครับลาวพัฒนานะหกเจ็ด หกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดแปดเก้าแล้วก็หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ ลาวพัฒนามือแรงเอาหกตัวก็พอนะครับอันนี้หวยรัฐบาลออกก่อนนะครับ เลขล่างให้ไปเม็ดเดียวมากกับมาบ่มากก็คือบ่มาเลขบนนะครับประมาณนี้นะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจังพ้อกัน อ่ามือแรงหรือว่าเลขออกไปแล้วก็จะมาคุยกันว่ามันผิดพลาดหม่องใดนะสูตร ที่เฮ็ดลงให้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ